การดูดวงมีความเสี่ยงที่จะถูกหลอกให้เชื่อนะครับ ดังนั้นอย่าเพิ่งเชื่อ จนกว่าคุณจะรู้สึกได้ ด้วยตัวคุณเอง สำหรับคนที่ยังโสดอยู่ นะครับคนที่ยังโสดอยู่ คือผมเชื่อว่าตอนนี้มันมี การคบหาดูใจหรือพูดคุย นะครับการคบหาดูใจหรือพูดคุยกันอยู่นะครับแต่ยังตัดสินใจเลือกยังไม่ได้ มันรออะไรบางอย่างนะครับมันรอสถานการณ์อะไรบางอย่างนะครับที่ยังทำให้คุณตัดสินใจไม่ได้เห็นไหมมันดึงกันอยู่ จะคบไม่คบจะยังไงไม่ดีจะถอยจะหยุดจะยังไงไม่ดีนะครับ ทำให้คุณเองที่ตัดสินใจที่จะครองอยู่ในสถานภาพโสด แต่ผมเชื่อว่ามันมีคนเข้ามาคุยเห็นไหมความสุขความหวังในครอบครัวมันมีคุยอยู่แต่เราเองหรือเขานะครับก็คือยังไม่ตัดสินใจที่จะคบหาดูใจกันนะครับในเดือนนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธ นะครับ ก็มีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจนะครับ ไม่เราก็เขาเนี่ยจากเงื่อนไขอะไรวันนี้วันวาเลนไทน์เขาอาจจะเอาดอกไม้มาขอนะครับเอา ของขวัญมาให้แล้วก็คุกเข่าบอกว่าเป็นแฟนกันนะอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะครับที่ยังโสดอยู่ในเดือนนี้นะครับ ที่ผ่านมาถ้ายังไม่ตัดสินใจนะครับจากเงื่อนไขเหตุการณ์อะไรก็ตามนะครับในเดือนนี้ นะครับ คนรักของเราหรือคนที่เราคบหาดูใจอยู่นะครับก็จะเรียกว่ามีสิทธิ์ได้ตัดสินใจนะครับคบหาดูใจกับใคร ที่เราคุยกันอยู่นะครับอาจจะคุยกันมาสักช่วงหนึ่งแล้วนะครับเห็นไหมไพ่ตัวนี้ขึ้นมานะครับการรอคอยที่สิ้นสุดนะกำลังจะสิ้นสุด